โย่ สวัสดีกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็มาเปิดในห้องนอนกันอีกครั้งนะผมก็ เดี๋ยววันนี้ก็มีฝนตกนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวผมจะพาไปซื้อไอ้เจ้าผมที่ผมว่าใน EP ที่เท่าไหร่แล้วก็ช่างหัวมันเถอะนะครับผมโอ้วันนี้ มีผักโตขึ้นมาเยอะแยะเลยนี่หว่าเราก็ยังไม่เก็บภารกิจนี้เราก็ยังไม่ได้เลยนะฮะ มาเก็บผักกันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ดาวทองน้อยยังวะ เฮ้ยได้น้อยมากเลยอ่ะโอ้โหให้ตายเถอะ อ๋อไอ้พวกนี้ผมปลูกอะไรไว้วะผมน่าจะต้องซื้อมาแก้นะผมเขาเรียกว่าอะไรอะซื้อมาปลูกเพิ่มนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันโอเคเก็บไว้นะครับได้เท่าไหร่แล้ววะ ได้21นับ25นะฉะนั้นเราก็แค่หาผลไม้มาปลูกเพิ่มกันแล้วกัน ของที่เราจะเอาไปขายแล้วเราก็ปลูกไปเถอะ ฉันมีสินค้าใหม่เรียกว่าเครื่องเก็บเกี่ยวอัตโนมัติสิ่งที่ช่วยให้คุณรีดนมวัวนมแพะตัดขนแกะของคุณโดยอัตโนมัติถือว่าเป็นเครื่องมือหรูหราดังนั้นจะได้ขายในราคา 25,000 นะครับผมมาดีนะโอ้โหแพงยังวะ เราไม่น่าจะมีเงินหรอกมั้งเอ้ยมีนี่หว่าเราน่าจะซื้อได้แหละ จินในวันพรุ่งนี้จะมีเทศกาลอีสเตอร์นะครับผมในจัตุรัสกลางเมืองซึ่งคุณมาร่วมสนุกได้นะตั้งแต่เวลา 9 โมงถึงบ่าย 2นะอย่าพลาดเกมเก็บไข่ล่ะคุณเนสมนตรีนะครับผมอ๋อลืมไปว่าพรุ่งนี้จะมีเทศกาลนะครับผมโอเค น่าจะต้องเก็บไข่เลยนะครับผมเครื่องไอ้นั่นผมก็ทำการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็เราก็ไปให้โรบินเนี่ยมาซ่อมบ้านให้แล้วนะฮะไม่ใช่ซ่อมดิเขาเรียกว่าอะไรอัปเกรดนะครับผมเดี๋ยวเอานมวัวให้โรบินดีกว่าโรบินชอบไหมเอ่ยเอาไปครับ ขอบคุณมันดีมากจริงๆเลย โรบินจังทำไมโรบินเหมือนผู้ชายจังเลย โรบินเขาเป็นผู้หญิงนะ รู้สึกว่าวันนี้จะมีร้านค้าลึกลับด้วยนี่นา ไหนดูซิ วันนี้จะมีอะไรขายครับดูซิดูซิจะเป็นเมล็ดพริกแฮะ เมล็ดพริกใช้เวลาเติบโต5วันนะเฮ้ยไอ้นี่สวยจังวะ เฟอร์นิเจอร์นะเฮ้ยอยากได้วะเอาไอ้นี่ไปแล้วกันนะครับผม <laughs> ไอ้ต้นป๊อปปี้วะ ต้นป๊อปปี้เรามีแล้วนะแต่ถ้าเราจะซื้อก็ซื้อได้นะ แต่ไม่ซื้อดีกว่านะฮะไม่ซื้อไปไหมมันมีคนชอบนะรู้สึกว่าใครจะชอบสักคนนี่แหละผมก็จำไม่ได้กัน โอเคไปทะเลกันดีกว่านะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูไอ้นั่นกันของที่ผมว่ากันเลยฮะ ว่ามันจะใช้ทำอะไรนะ รู้สึกว่ามันจะใช้สำหรับแต่งงานนะผมอ่านมาคร่าวๆนะครับผม เขาบอกว่าให้นำไปมอบกับคนพิเศษคนคนนั้นจะรู้เองว่าความหมายมันหมายว่าอะไรนะผม ซื้อไปเลยแล้วกันผมขี้เกียจนะครับผมขี้เกียจรอฝนตกนะฮะ สร้อยคอนั่นไงจริงๆด้วยนะผมสามารถเขาเรียกว่าอะไร สามารถให้กับคนที่เราจะแต่งงานได้นะครับผมรู้สึกว่าคนที่เราจะแต่งงานต้องหัวใจเต็มแบบนี้นะน่าจะใช่นะผมเอาละผมตัดสินใจแล้วผมจะแต่งงานกับเฮนรี่นะผมไม่ทำแล้วให้ทุกคนเป็นแฟนเราไม่เอาละขี้เกียจแล้วนะครับผมเพราะว่ามันน่าจะนานนะฮะกว่าจะให้ทุกคนเนี่ยเป็นแฟนเราก็มันโอ้โหนานมากพระเจ้าเหอะ มาหาแล้วครับเฮนรี่ครับ ผมมามีของพิเศษจะมามอบให้เฮนรี่เฮ้ยเฮนรี่ออกมาพอดี <coughs> ต้องเปลี่ยนเสียงก่อน <coughs> เฮนรี่ครับผมมีของมาจะให้ของมา <coughs> ของจะเอามาให้นะผมเอาไปครับ จุดจุดจุด ฉันยินดี จุดจุดจุด ฉันเตรียมทุกอย่างพวกเราจะจัดงานภายใน3วันโอเคนะ ฉันมีความสุขมากๆเลยล่ะ มันเป็นสิ่งเดียวที่ฉันเฝ้าถึงตลอดเวลาเลยล่ะ ฮันเน่จุ๊บได้ด้วยว่ะท่านผู้ชมเอาไปแล้วน่าจะเลิกจุ๊บได้แล้วนะครับผม3 วัน 3 วันหลังจากนี้จะมีงานแต่งกันหรือ น่าจะใช่นะ เอ้าชิบหายแล้วยังไม่เตรียมตัวเลยโอ้โหชุดเราก็ยังไม่สวยเลยเฮนรี่ผมรีบให้เกินไปปะเนี่ย น่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง <laughs> รีบเกินไปปะเนี่ย อ๋อเลยวันเกิดของเฮนรี่นะผมจะเป็นวันจันทร์นะ จะหลังจากเทศกาลนี้จะมี วันแต่งงานเรานะครับผมเดี๋ยวไว้ EP หน้าแล้วกันแต่งงานก็ไว้ EP หน้าค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผมโอเคเรามาซื้อผักไปปลูกเพิ่มมาดีกว่านะครับผมเราก็ทำกิจวัตรประจำวันของเราเป็นเหมือนเดิมไปแหละ ไม่ต้องตื่นเต้นอะไรมากหรอก เจริญเติบโตใน ฤดูเดี๋ยวเราพอมันเหลือเราจะซื้อไอ้นี้นะครับผมแอปเปิลคอสเนี่ยนะครับผมไม่จะเป็นต้นแอปเปิลนะแอปเปิลคริคอสอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก เดี๋ยวครั้งนี้เราจะเอาเป็นดอกทิวลิปกันแล้วกันนะฮะเพราะว่ามันราคาถูกดีก็ซื้อมาเยอะๆกันแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันจะขายได้ราคาดีไหมนะเฮ้ยเหลือเงิน 2,000 พอดีวะ แล้วเราจะเอาไปซื้อแอปเปิลนี้แล้วกันไม่รู้ว่ามันเกิดในฤดูอะไรนะ มันเกิดในฤดูใบไม้ผลิน่าจะเป็นฤดูนี้นะครับน่าจะใช่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาเข้าเทศกาลเก็บไข่กันดีกว่านะฮะผมน่าจะมีของแบบเดิมนะน่าจะใช่นะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันน่าจะมีของใหม่ๆมาแหละ เอาละปลูกอะไรดีกว่ายังไงพื้นมันก็เขาเรียกว่าอะไรมันชุ่มชื้นอยู่แล้วแล้วก็ปลูกไปเถอะ40 อันน่าจะพอนะ น่าจะพอแหละอันนี้นะผมก็ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะหรือจะเหลือก็ไม่รู้นะเหลือแล้วก็เอาปลูกเพิ่มก็ได้มันใช้ไม่กี่วันหรอกในการโตนะฮะ ใช้แค่6 วันเอง ราคาก็น่าจะไม่แพงมากหรอกไอ้ดอกไม้เนี่ย โอเคปลูกต้นแอปเปิลนะฮะโอ้ตรงนี้มันเต็มไปแล้วนี่หว่ามันน่าจะเต็มทั้งหมดแล้วนะ เราจะทำเป็นสวนแอปเปิลนะครับผมพวกสวนผลไม้แล้วกันตรงนี้8 ช่องนะตรงนี้ก็น่าจะปลูกตรงนี้นะ ใช่ไหมเนี่ย ปลูกพลาดนี่ชิบหายเลยนะ ตรงนี้จะเว้นไว้2ช่องนะครับผมจะเว้นช่องนี้ฮึบเนี่ยครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเว้นตรงนี้ฮึบปึ๊บโอเคปลูกตรงนี้ครับ คำนวณถูกไปเนี่ยน่าจะถูกแหละไม่เป็นไรช่างมันปล่อยไปนะครับผมปลูกไม่ถูกก็ช่างมันเถอะ เดี๋ยวเราน่าจะซื้อใหม่ได้แหละโอเคตรงนี้ก็ขายของนะฮะ ตรงนี้เก็บไว้นะครับผมเพราะเรายังไม่มีนะพวกนี้ก็จะขายทิ้งไปหมดเลยเพราะว่าของจากทะเลก็ได้ราคาค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะ เราวอลเปเปอร์ไปติดกันดีกว่า เพราะว่าวอลเปเปอร์นี่มันสวยหรือเปล่านะ ห้องเราก็คิกขุอะไรน่ารักเหลือเกิน เฮ้ย น่ารักว่ะ ตัวอะไรวะเนี่ย เป็นรูปตัวอะไรไม่รู้นะครับผม โอเค นอนกันดีกว่านะฮะ ได้เงินมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ ก็ 2,000 ก็โอเคแหละ ขายของประมาณนี้ก็ได้ราคาประมาณนี้แหละ มีใครมาหานี่ ที่รักอรุณสวัสดิ์จ้ะ คุณยายนะครับผมมาหาเราทำไมเอ่ย ฉันมี อ่ะ เอาไหม มันดีนะที่ได้ออกมาข้างนอก ยายไม่ได้เห็นฟาร์มเก่าๆแบบนี้มานานแล้วล่ะ มันดี เฮ้ย เอาไหม มันดูดีกว่าแต่ก่อน ยายเคยจำได้ซะอีก ครับ ผมทำสวยไหมล่ะยาย ยายเอาของเล็กๆน้อยๆมาฝากอ่ะ รับไปสิจ๊ะ เป็นของขวัญจาก คนสวนคนหนึ่ง สู่อีกคนหนึ่งนะ ฮะ อะไรอ่ะ อะไรน่ะ คุณได้รับกระถางต้นไม้นะฮะผม ใครเอามาให้น่ะ กระถางมีประโยชน์มากเลยล่ะ เธอสามารถใช้มันปลูกพืชได้ตลอดทั้งปีเลย มันจะยังคงดูดีมือ <coughs> เอาไหม มันจะยังคงดูดีเมื่อวางไว้ข้างนอก แต่มันจะสามารถใช้งานได้ช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเท่านั้นนะ ยังไงนะ ผมไม่แน่ใจ หากต้องการมันอีก เขามีวิธีทำมันขึ้นมาอย่างง่ายด้วยล่ะ นี่ไง นิตยสารเก่าตัดมาพร้อมกับคำแนะนำอ่ะ ได้รับสูตรทำกระถางต้นไม้นะฮะ เอาละ ยายต้องไปแล้วล่ะ จอร์จจะเสียอารมณ์ <coughs> ไหม จอร์จจะอารมณ์เสียเอาได้ ถ้าเขาไม่ได้กินข้าวโอ๊ต ของชอบของเขาตกเวลา ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับเธอนะ ที่รักครับ ขอบคุณครับ คุณยายครับ แล้วปลูกยังไงอ่ะ แล้วใช้อะไรปลูกวะ ลองปลูกผลไม้ในฤดูนี้แล้วกันครับผม เอาเป็นไอ้นี่แล้วกัน ทิวลิปนี่แหละ อ๋อ ปลูกอย่างนี้นี่เอง แล้วก็รดน้ำเหรอ น่าจะใช่นะ นี่ไงประมาณนี้แล้วครับผม โอเค เราว่าน่าจะต้องไม่ต้องไปขุดนะครับผม แต่มันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะเนี่ย ต้นคริสต์มาสที่เราน่าจะยายนะ เราไว้ตรงนี้ก็ โอ้ เฮ้ย ดอกอันนี้เราโตแล้วนี่นา เฮ้ย เก็บได้แล้วนะครับผม เก็บมาเหอะ มันคืออะไรเนาะ มันคือดอกแจ๊สนะฮะ น่าจะเอาไปทำอะไรได้ แล้วก็ขายได้ด้วยนะ แต่ผมจะไม่ปลูกตรงนี้แล้ว ผมขี้เกียจปลูกนะฮะ เอ้ย ตรงนี้มีปุ๋ยนะ ผมใส่ปุ๋ยเอาไป แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นปุ๋ยชนิดอะไรนะ อ๋อ จะมี2สีด้วยเหรอ โอ้เพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้ดอกกระหล่ำปีแล้วก็โตแล้วนี่นะเก็บไปเถอะ เก็บไปครับเราน่าจะใส่ในบ้านของเขาเรียกว่า PA ได้แล้วนะ quest เราอะ โอเคครับเสร็จแล้วครับ เราน่าจะต้องหาอะไรมาปลูกเพิ่มแล้วเนี่ยโอเคเก็บของพวกดาวทองไปครับผม ดาวทองมันครบ20 25อย่างเนี่ยเดี๋ยวเราขอคำนวณก่อนนะครับผมแป๊บนึงครับ โอเคมาเทศกาลแล้วเอ้ยเราลืมเหลือเงินไว้ว่ะท่านผู้ชมโอ้เสียดายนะครับผมเฮ้ยไอ้นี่เราสตรอเบอรี่นะสามารถเอาไปปลูกได้นะเนี่ย เราสามารถเอาไปปลูกในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ สามารถเอาไปปลูกในเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรือนกระจกนะฮะคิดออกแล้วนะครับผมเฮ้ยผมอยากได้กระต่ายวะเอาไปตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผมแล้วก็อันนี้เอาไปสัก2 3 4 5แล้วกันพอแล้วนะฮะเงินเราจะหมดแล้วเนี่ยดูดิเงินเหลือนิดเดียวเอง เฮ้ยนี่คืออ๋อนี่มันของตกแต่งนะครับผมไม่เอาแล้วกันนะฮะผม โอเค เทศกาลนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะผมก็คิดว่านะ น่าจะใช่แหละเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเฮนรี่มาอยู่กับอะไรวะเนี่ย เอ้ย โอเคเดี๋ยวเราจะไปคุยแล้วกับนายกเทศมนตรีเลยนะครับผม คุณคิดว่าทุกคนพร้อมกับสำหรับการล่าไข่หรือยังพร้อมแล้วนะครับ ผมพร้อมแล้วผมพร้อมมากเลยพร้อมแต่เมื่อวานแล้วนะฮะ โอเค อ้าวจอดำไป อ่ะเรามาร่วมกับเด็กๆอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้ถึงเวลาเด็ดๆของเทศกาลไข่นี้แล้วการล่าไข่ เฮ้ยจริงแล้วนี่ ใจเย็นๆเด็กๆเธอต้องการใช้พลังงานในการค้นหาไข่ที่ซ่อนอยู่มากที่สุดเพื่อจะได้รับรางวัลกลับบ้านเป็นที่ระลึก ครับ ของรางวัลอะไรเอ่ยปีนี้น่าจะเป็นของรางวัลอะไรปีเมื่อกี้เราได้อะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ ตอนนี้ทุกคนพร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้ว เริ่มกันได้เลยการค้นหาไข่ได้โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปตามหาไข่กันไข่ โอเคได้แล้วหนึ่งลูกครับตรงไหนอีกวะ เฮ้ยทำไมเรารู้สึกว่าเราเดินเร็วแปลกๆแฮะ หรือมันคือผมคิดไปเองวะ น่าจะคิดไปเองแล้วมั้งโอ๊ยอะไรวะ โอเคได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปที่เดิมเอ้ยที่ใหม่ต่อแล้วกัน ที่ที่มันมีเยอะนะให้เราก็จำไม่ได้หรอกว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างโอเค โอ้โหทำไมตรงนี้ไปไม่ได้วะมันปิดเหรอนี่ เฮ้ยเจ้าเด็กน้อยฉันจะแย่งเจ้า เด็กน้อยทั้งหลายเฮ้ย ให้พี่เดินสะดวกเถอะ โอเคครับได้7แล้วนะฮะโอ้ยเหลือ13วิป่ะ เราจะเก็บได้ทันปะเนี่ย โอ้ยผมอยากลองได้ที่เยอะที่สุดนะครับผมว่าเราจะเก็บได้สักเท่าไหร่กันเชียว ไม่น่าจะได้เยอะเกิน10หรอกโอเค10มันก็พอแล้วกันเพราะว่ามันมีเวลาไม่กี่วิเองโอเค ว้าวดูไข่พวกนี้สิ ไหนสิแม้ถ้าฉันมันสามารถทำให้เด็กๆอย่างพวกเธอมาเก็บไข่เก็บขยะในเมืองได้บ้างคงได้เป็นเมืองที่อยู่ติดชายฝั่งและอัญมณีที่สะอาดที่สุดคิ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 และแล้วผู้ชนะเลิศในปีนี้ก็ได้แก่ ทันทะแดน จินเอาเราชนะอีกแล้วนะผม2 ปีซ้อนแล้วนะครับ นี่รางวัลเธอรับไปซะ ได้รับเงิน 1,000 เลยครับ ฮะ ปีนี้ไม่ได้ของเหรอ ปีนี้ได้เป็นเงินวะ โอ้โหได้แค่เงิน1,000 เดียวเอง โอเค ได้เงิน1,000 เดียวเองได้น้อยจังปะ เราก็ยังไม่ไปซื้อของมาปลูกเพิ่มเลยเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปปลูกหลังไม้เพิ่มกันแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมก่อนที่จะเข้านอนนะครับผมต้องขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชม EP นี้นะครับผมต้องขอเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วก็เราเจอกันวันแต่งงานนะครับผมเดี๋ยวเราจะแต่งงานกับเฮอรี่กันนะครับผมจะเจอกัน EP หน้านะครับตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันในเร็วๆนี้กับเกม Stranded Deep นะฮะเดี๋ยวน่าจะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ